สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผม พามาชม สวน ป่า ที่ทางครอบครัวผมได้ ทำการปลูกไว้แล้วนะ ประมาณ5 ปีแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ รอบตัวเลยนะครับ ก็เริ่มเป็นป่าแล้วนะทุกคนปีเข้าปีที่5นี่ครับ ก็ต้นไม้โตแล้วตอนนี้นะครับ เป็นร่มเงาแล้วนะครับ แล้วก็มี ผึ้งมีมิ้มจำนวนมาก แล้วก็มีเห็ดด้วยนะครับ ตอนนี้ นี่ก็ เริ่มที่จะหญ้าเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าแดดเนี่ยเริ่มจะส่องไม่ถึงพื้นแล้วนะทุกคน ปีหน้าเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับหญ้า เพราะว่าน่าจะคุมหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ นี่นะครับทุกคนต้นเนี่ยเริ่มโตแล้วนะครับ เท่าขาโพกแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนดู คือเนี่ย ใหญ่มากเลยนะ มันก็จะมีต้นที่โตบ้างแล้วก็เล็กบ้างครับ มันไม่มีทางที่จะโตเท่ากันทุกต้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะปลูกในพื้นที่ที่ เดียวกันนะครับ ปลูกพร้อมกันแต่ไม่มีทางครับที่ว่าจะโตเท่ากันหมด ขนาดคนเราเนี่ยมีลูกแฝดเนี่ย ท้องเดียวกันเนี่ยยังโตไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทุกคนอะไรกับต้นไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้อยหน่านะครับ กล้วยเนี่ยตอนแรกอะปลูกเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้นะครับทุกคนพอต้นไม้โตเนี่ย กล้วยเขาก็จะหมดหน้าที่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเริ่ม ค่อยๆตายไปแล้วก็ กลายเป็นปุ๋ยเป็นน้ำอยู่ข้างไหนเนี่ยถ้าเขาตายไปแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นหลุมเนี่ยจะเป็น เนี่ยครับจะเป็นหลุมแบบนี้ เพราะว่าเนี่ยตรงนี้เคยเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้นะครับแต่ตอนนี้ต้นไม้โตปุ๊บ เราก็ ไม่จำเป็นต้องใช้เขาแล้วนะครับ แต่ระหว่างเราที่เราใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเราก็ได้ผลผลิตจากกล้วยด้วยนะพอกล้วยหมดหน้าที่ปุ๊บต้นไม้เริ่มโตนะครับเราก็จะมีเห็ดมีมิ้มกินเห็ดกินมิ้มแทนนะครับ แล้วก็ใบไม้เนี่ยเอาไปทำปุ๋ย ถ้าคนทำเป็นนะครับ หลายคนบอกว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทุกคนว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรแล้วได้อะไรจากป่าบ้างนะครับ คนที่เข้ามาหาเห็ดในป่าผมเนี่ยผมไม่ได้ห่วงนะครับ แต่ ทำไมคุณไม่ลองปลูกต้นไม้เองบ้างครับ ก็คือ เนี่ยมาเอาจากป่าผมมาเอาจากป่าผมเนี่ยผมไม่ได้ว่านะครับคุณก็รู้ว่าต้นไม้มีประโยชน์แต่คุณก็ตัดกัน แล้วก็ไม่ปลูกเพิ่มด้วย ไม่ใช่อะไร ตรงนี้จะเป็นกอกล้วยที่ยังเหลืออยู่ยังงามอยู่นะครับ ต้นไม้เขาก็จะเก้นๆหน่อยเพราะว่ากล้วยมันงามกว่าต้นไม้นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ทดแทนกันไปครับบางส่วน ที่มันโตมั่งเล็กบ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นแบบนี้ครับตรงไหนที่มันเนี่ยตรงไหนที่กล้วยยังโตอยู่เพราะว่า หญ้าก็จะรกนะครับเพราะว่าแสงมันยังส่องมาโอ้นี่กล้วยหักครับ ก็จะปล่อยให้เป็นอาหารกับพวกกระรอกกระแต อีเห็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ปลูกป่าแล้วจะกินอะไรทุกคนเนี่ย คือจะสาธิตให้ดูคือเนี่ยระหว่างเนี้ย2 เมตรใช่ไหมเราก็ปลูกกล้วยปลูกมะเขือปลูกอะไรไป เราไม่ใช่ว่าปลูกป่าแล้วรอต้นไม้โตแล้วก็ตัดขายมันไม่ใช่นะครับทุกคนเข้าใจกันผิดนะครับ เข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะ คือเราไม่ได้รอต้นไม้โตครับ เราแค่ปล่อยให้ต้นไม้มันโตแล้วเราก็กินกล้วยกินมะเขือระหว่างร่องที่เรา เว้นระยะห่างของต้นไม้ไว้นะครับแต่พอได้คำว่าป่าเนี่ย ทุกคนจะเห็น ผึ้งเห็นมิ้ม แล้วก็จะมีเห็ดโคนเห็ดเผาะมานะครับทุกคน ก็คือปีหนึ่งเนี่ยจะได้เยอะมากนะครับ จากตรงนี้นะครับคือเราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนไกลเลยนะทุกคนนะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคือได้ความยั่งยืนและได้ร่มเงา ได้อากาศที่บริสุทธิ์นะทุกคน ก็คลิปนี้ผมก็จะ พูดยาวหน่อยนะครับแล้วก็ พูดไม่ค่อยดีด้วยติดๆขัดๆนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ทำงานมานี่ก็ล่วงเลยมาประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะทุกคนมันก็ เหนื่อยนะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> มีอะไรก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ประโยชน์ของการปลูกป่าเนี่ยทุกคนก็จะค่อยๆเห็นเนี่ยจากป่าของผมที่ครอบครัวผมนี่ได้ทำการปลูกไว้นะทุกคน ผมก็มาดูแลต่อ จากที่เขาทำไว้นะ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ